มาเมื่อเราขับรถเป็นเนี่ย พอมาถึงความเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นเลยไอ้ความเป็นไม่เป็นมันหายไป มันหายมันไปเองเพราะมันเป็นมาแทนที่ไง ความเป็นงานคือขับรถเป็นมันมาจากปัญญา ปัญญาเหล่านั้นมาจากประสบการณ์ที่เราฝึก ที่เราหัดเราทำอยู่งั้นจนมันเป็นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ปัญญาไป ไปไปจำเอานะ ไปเรียนรู้เลยไปจำเอาไม่ไม่ใช่อันนั้นนะ จำแล้วไม่ต้องไปทำทำจนเป็นเนี่ยเนื้อปัญญา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วจะปัญญามาจากความจำ ยังทำงานไม่มีถึงความเป็น มันก็เลยทุกข์อยู่มันเลยออกจากสังสารวัฏนี้ไม่ได้ออกจากการ เกิดแล้วตายอีกเกิดแล้วตายอีกอยู่เงี้ยไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นตัว เนี่ย มันต้องเว้นอ่ะมันต้องเว้นมันต้องเกิดปัญญามันต้องเกิดปัญญาคือเป็น เว้นจากการฆ่าสัตว์เนี่ยเนี่ยมันเว้นขึ้นมาไม่ใช่จะไปแสดงเหตุผลเพราะขาดเพราะสัตว์มันมีชีวิตแบบนั้นแบบนี้อันนี้มันเหตุผลข้างนอกเหตุผลเราสร้างขึ้นแต่ใจมันยังไม่เป็น นะมันก็ยังมีโมโหอยู่มันก็ยังมีหงุดหงิดอยู่ นะตัวเล็กๆมันก็คือกุกุจจะ พอมันโตขึ้นมาหน่อยก็เรียกมัจจริยะโตขึ้นมาหน่อยก็เรียกว่าอิสาโตขึ้นมาหน่อยเรียกว่าโทสะตัวร้ายตัวทำลายเลยตัวนี้ มันมีลำดับของมันอยู่